สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวสินค้าให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ คันนี้เป็นของใครคะ
คันนี้นะครับเป็นของคุณพี่สุวิทย์นะฮะที่จะเดินทางไปยังอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ครับด้านหลังของเรานี้นะครับเป็น พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบขีดสิบนะครับผมเราก็ได้ทำการ
เอาดีๆเอาดีๆนะคะ เอาดีๆ
เราก็ได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นรุ่นแปดนะพี่น้องเด้อนะฮะอันนี้เป็นรุ่นแปด
ที่จริงคันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะคะ
นะครับ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมหลายท่านเข้าใจผิดว่าทางร้านเรามีเป็น พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ
นะครับ
อันนี้เราติดตามใจคุณลูกค้านะคะจะติดเป็น
ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบ ได้หมดนะคะ
ครับผม
คันนี้ที่จริงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ลูกค้าติดเป็นอะไร
ร้อยสามสิบครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอาจจะ
โอเค
ร้อยสามสิบรุ่นสิบ
รุ่นสิบ อ่า
นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแปดนะครับ เราได้ทำการปรับแต่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไร ศัลยกรรม
ใช่ ศัลยกรรมตกแต่งนะคะแบบอยากได้หน้าตาเหมือนใครบอกเลยค่ะ
นะครับให้เป็น
คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวทางช่างของเรานะคะ จะทำการเอ่อผ่าตัดใหญ่ให้นะคะ นี่นะคะ ก็ได้อย่างนี้
เดี๋ยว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 ถอยไปเขาเจ้าซื้อ
<laughs> อะไร
ยาวหน้าตาคือไหวมาท่านเอาหนามาจังลองแน่ดิพันธุ์เจ้าว่าไอ้ไอ้ยิ่งเลเซอร์เห็นหนาคือเองเลย
<laughs> นะคะ เอาง่ายๆว่าอยากได้เป็นสมมุติซื้อยี่ห้อนี้นะคะอยากจะได้ลายเหมือนรุ่นนี้
ครับผม
สติกเกอร์แบบนี้บอกมาได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับจัดหนักจัดเต็มจัดให้ได้แน่นอน
เดี๋ยวช่างของเราจะตัด อ่าๆตามนั้นนะคะ
ตามนี้ครับ
โอเคสำหรับ
เอาช่วงล่างก่อน
อาร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะคะ ก่อนจะเข้าสู่การรีวิวสินค้า แน่นอนคุณผู้ชมหลายท่านอยากรู้ราคานะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด ราคาทำเสร็จสรรพเรียบร้อยจะมีราคาตั้งแต่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแปดแสนห้าล้านเก้าอันนี้ก็แล้วแต่ออปชันที่คุณลูกค้าต้องการนะคะราคาก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับผม แมนครับ
โอเค ถ้างั้นเราให้ <laughs> โยนโยนโยนนะคะให้พี่เขาได้พูดบ้างนะคะ
หา หา หาหากินงานนะคุณมือเอาเอาฮอดใส่น้ำพัน
ใช่ อ่าเริ่มเลย เริ่มเลย
เอาเริ่มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับเราจะมาดูระบบช่วงล่างกันครับตัวนี้เป็นใบแท็กเจ็ดสิบนะครับ
อ่าฮะ
ที่แรกมานี่ไปเป็นใบแท็กห้าสิบเซนนะครับอันนี้คุณลูกค้าต้องการเป็นแท็กใหญ่เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ ทีนี้ ใช่ เลือกได้เลยนะ
ครับผม
จะเป็นเก่านอกหรือของใหม่นะคะ
ครับผมอันนี้เป็นใบแท็กเก่านอกนะครับก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปถ้าเราทำการเปลี่ยนใบแท็กบูชสลักแล้วโซ่เราก็ตรวจเช็คให้ท่านขับให้ท่านใหม่นะครับพร้อมกับเสริม
นะ อย่างดีเลย แล้วกลับบูทให้เนาะ กลับบูทให้
ฟิล์ม ครับเสริมฟิล์มให้เสร็จสรรพนะครับส่วนลง roller แคลง
ค่ะ
carrier นะครับ
น้ำมันตัวเดิน
น้ำมันตัวเดินเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
เปลี่ยนถ่ายให้โอเค
ครับถ้าไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้ท่านนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยราคานี้เลย
ครับผม ค่ะ
นะครับคันนี้ในราคาเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทค่ะสำหรับคันนี้
นะครับถ้าจะได้รถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับไปครอบครองพร้อมกับการออปชั่นตกแต่งให้ใหม่หมด
นะคะ
ยังกะ
อ่ะ อย่างไร เลิศหรูอลังการนะคะคุณผู้ชมโอเคเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีการติดตั้งถาดวางรองเท้านะคะ เลยแอร์นะคะบอกเลยว่าหนาวมากนะคะออกมาจากรถก็คือควันออกปากนะคะ ระบบแอร์เราแบบว่า very good มากนะคะตรวจเช็คให้เรียบร้อย
กูดไป
ระบบสีสันทำให้ใหม่ทั้งคันนะคะส่วนตรงนี้อย่างที่พี่โจบอกเห็ดเป็นอย่างเกาะ
ครับ
เห็ดเป็นลายรุ่นซิปบอก
อันนี้เราทำเป็นลายเป็นลายรุ่นสิบให้นะครับอันนี้เป็นลายรุ่นสิบนะครับ
ค่ะ โอเคเปิดเปิดนะคะ
พอเราเปิดแผงมานะครับเราก็จะได้พบกับความอลังการนะครับ
คันนี้มีตัวปรับ
อันนี้
control ด้วยนะคะ อะไรเหรอ
อันนี้ เอาหนีแล้วนะครับตัวนี้มีระบบปรับ control ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อพักนะครับน้ำนะครับของหม้อน้ำนะครับส่วนระบบไส้กรองนะครับนี่เดี๋ยวจะแกะให้ดู นะครับคือตัวนี้เราทำการเปลี่ยนให้ท่าน นะเป็นของใหม่นะครับนี่นะเปลี่ยนให้ทุกทุกคันนะครับผม มีแต่บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปิดในเมืองยักษ์เทียท่านนะครับอันนี้ก็ ทำให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับในราคานี้เลย ครับพยายามเวลาตอนใส่นะครับพยายามดูนะครับมันจะมีล็อกของมันนะครับผมเราต้องใส่มันตรงล็อกนะครับผม นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ สาม เค อีกแล้วครับท่านนะครับเป็นแบตแห้งนะครับเป็นแบตเกรดเกรดดีของใหม่นะครับใช้กันแบบยาวๆ นะครับอ่ะเราไปดูบั้นท้ายหรือว่าตูดนะครับท่านจะพบกับตูดอันใหญ่สะพรึงกลัว
ดากใหญ่มากนะคะคันนี้มีระบบกล้องมองหลังมาด้วยนะคะส่วนสีสันบอกแล้วว่านี่นะคะเก็บให้เลี่ยมเลยทำให้ใหม่ทั้งคันนะคะพร้อมด้วยโลโก้บางนาแทรคเตอร์และสติกเกอร์
ครับผม ครับผม
สาม เอ็ม อย่างดีนะคะคุณผู้ชมค่ะนะสีสันไม่ต้องห่วงเราได้ช่างมืออาชีพนะคะเพราะว่า
ขี้เดียนแห้งขนาดขี้เดียนแห้งขนาดสติกเกอร์ไอ้ยังสติกเกอร์บางนาแทรคเตอร์แบบไหนเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดหน้าไหมเพื่อ
อะไร ใช่ สติกเกอร์บางนาแทรคเตอร์นะคะพร้อมด้วยโลโก้ สาม เอ็ม อย่างดีนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับระบบสีสันไม่ต้องห่วงนะคะเพราะช่างของเราถนัดมากนะคะเรื่องใส่ลายป้ายสีนะคะช่างของเรา
อันนี้อันนี้ไม่ได้ป้ายครับอันนี้พ่นวัดขั้นครับผม อันนี้ไม่ได้ป้ายจ้ะ
โอเค เรามาดูที่ฝั่งของปั๊มกันบ้างพี่โจ้นะคะ
ครับผมฝั่งทำปั๊มนะครับก็อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับก็จะมีปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ปั๊ม control นะครับเราจะไม่ได้ทำการพ่นสีให้ท่าน
ใช
ยกเว้นที่คุณลูกค้าระบุมาว่าให้เราพ่นเราก็ถึงจะทำการพ่นให้นะครับผม
่ แต่เดิมๆ basic เลยเราไม่พ่นนะจ๊ะ
เดิมๆ นะครับไม่พ่นนะครับให้สวยๆกันเลยนะครับพวกระบบน้ำมันไฮดรอลิก ถังโซล่าไฮดรอลิกเราทำการถอดล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของตะกอนสิ่งสกปรกต่างๆนะครับเราเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ครับ
โอเคเรามาดูกันที่ส่วนนี้บ้างนะคะก็เช่นเคยทำการเสริมหน้าอาร์มให้นะคะเพื่อความขนบุคคลเพื่อความแข็งแรงทนทานนะคะส่วนเมื่อกี้ซื้อขายไปไงจ๊ะเปลี่ยนฟันให้เพราะว่าของเดิมมาฟันค่อนข้างหล่อนะคะนี่ก็
ครับ
หมอฟันค่ะก็เปลี่ยนฟันปลอมให้เป็นที่เรียบร้อย
ยังก็ ก็มาที่แรกฟันยังก็
เอาฟันหล่อฟันหล่อกินกินลูกอมเยอะนะคะ
ฟันเหรอ บ้านเฮาเอิ้น
นะคะแขวแม่งแขวแม่งนะคะแขวแม่งรอแล้วคุณผู้ชมก็ทำการเปลี่ยนฟันให้ใหม่นะคะและพร้อมกับทำการเสริมข้างเสริมหลังบุ้งกีเพื่อความแข็งแรงทนทานในการนำไปจกนะคะ
แค่แม่ ครับผม ครับผม
โอเค ไปต่ออ่ะอย่าลืมนะ ขอเสริมนิดนึงเราอาจจะระบีให้ทุกจุดนะคะส่วนเขาเรียกอะไรรูรูอะไรนี่
ครับผม ฮู้ฮู้ฮู้
คันมันหลวมเท่ากับเห็นให้มันฟิตเนาะมันมา
ครับผม
อ่าโอเค
ยังก็
เห็นมันฟิตมันฟิตนะคะ ส่วนระบบสายไฮดรอลิก ถึงจะไม่ได้รับประกันก็จริงนะคะ แต่ว่าตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้าแน่นอน
ครับผม
นะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นตะแกรงกันกระจกนะคะ อย่างที่บอกไปฟิล์มติดให้แบบเต็มคัน แล้วก็มีไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งสองดวง อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้
ครับผม
ติดให้ใหม่เลยนะคะโอเค
แม่นแล้ว อ่ะ
เชิญคุณโจ้ค่ะ
เรามาดูระบบภายใน นะครับ เพราะว่าแดดเริ่มจะฮ้อนแล้วนะครับ
ดิฉันหมดหน้าที่แล้วนะคะคุณผู้ชม
หากินง่ายนะครับ เราจะมาดูระบบภายในกันนะครับ ระบบภายในก็เช่นเคยนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ เราก็ตกแต่งให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มก็ติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับ ติดแบบเต็มหน้าให้เลยนะครับ ติดฟิล์มครับพวกระบบซันรูฟต่างๆนะครับ ถอดล้างนะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ ล้างขัดสลงสะอาดให้มันเรียบลงเรียบร้อยเบาะนะครับ หุ้มให้ท่านใหม่ เบาะหุ้มให้เป็นแบบเบาะหนังให้เลยทีเดียวเชียวนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมเต็มร้อยครับผมอ่ะเรามาดูระบบ ไฟฟ้าระบบภายในกันก่อน อึ๊บ นะครับ เปิดสวิตช์ครับ
ดีเจแบงค์
อ้าว นะครับ ระบบหน้าจอนะครับ เราต้องให้หน้าจอขึ้นเป็นระบบมาตรฐานอย่างนี้ก่อนนะครับ ค่อยทำการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทครับ นะครับคันนี้นะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ขณะนี้เวลา นะครับ ขณะนี้เวลา แปดโมงสี่สิบหก นะครับ อ่า นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังครับ นี่ อันนี้ ก็กดกลับครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะจากเปลี่ยนจากไมล์ชั่วโมงเป็นเวลานะครับ ก็กดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตาราง พี เอ็ม ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เขาจะนับถอยหลังให้ท่านนะครับ นี่ นี่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นะครับ ก็กดกลับครับ นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ก็มีข้อความการปรับแต่งหน้าจอปรับแต่งนาฬิกานะครับ ก็ อยู่ในโหมดนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าก็กดกลับไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือจบไปแล้วนะครับ ต่อไป นะครับ แถวล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น auto นะครับ auto นะครับ ก็คือถ้าตัวนี้ถ้าเราเปิด auto นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับรถก็จะเร่งเองอัตโนมัติเวลาเราแตะ control นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดกำลังครับเราก็จะมาเลือกเอาว่าท่านจะโหมดกำลังไหนนะครับก็กดเอา โหมดสูงสุดโหมดประหยัดโหมดนะครับยกวัสดุครับก็ว่ากันไปนะครับผม นะครับต่อมา low high นะครับ ก็เป็นระบบของตัวเดินอย่างเดียวนะครับ low high นะครับ อ่า แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นปิดเสียงครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ฉีดน้ำในกระจก เสร็จสรรพเรียบร้อย ครับส่วนตัวล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นพัดลมแอร์ นะครับเรากดมันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับพัดลมแอร์ นะครับแล้วก็ตัวนี้ อากาศนอกอากาศในนะครับเราต้องให้เป็นอากาศในส่วนตัวนี้ก็เป็นอุณหภูมิครับนี่ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น auto ครับตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดคอมแอร์นะครับอันนี้ก็ปิดนะครับ เรามาดู ทางด้าน ปุ่มทางนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดไฟ นะครับเปิดไฟ ทำงานเปิดไฟกลางคืนนะครับนี่ นะครับถ้าเราเปิดไฟนี่หน้าจอก็จะ drop ลงไปนะครับนี่นะครับ แล้วตัวนี้เป็นล็อกสวิงนะครับนี่ถ้าท่านกดปุ่มนี้ครับดูที่หน้าจอนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่ถ้าตัวนี้ขึ้นนะครับแสดงว่า รถของท่านกำลังล็อกสวิงอยู่โอ้หนาว นะครับหนาวอันนี้เปิดอยู่ครับท่านก็ต้องมาปิดตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟเลนบนหัวเก๋ง นะครับส่วน อุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็ บอกไปทุกคลิปนะครับตัวนี้จะเป็น ฟิวส์อยู่นี่ ครับตัวนี้จะเป็นห้องเย็นครับนี่ นี่เย็นชมบ่อยๆนะครับสำหรับแช่น้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เป็นที่ของกระจกอันนี้ก็ คอนโซลแอร์นะครับ ส่วนด้านนี้ ตัวนี้วิทยุเป็นของแท้มาเลยนะครับใช้ดี นี่ เห็นไหมครับเสียงเพราะแจ๋วเลยครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับ น่ะ อ่าไปปีดพ่อครับพอครับเดี๋ยวมันอัพไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะ มามาน้องมา เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ทุกๆท่านดูกันนะครับ เราจะมาลองระบบออโต้นะครับ เมื่อกี้ครับ สวิงครับ อาร์มครับ อ่ะนะครับก็คือระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันนะครับ ว่าเราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยจะฟิวฟ้าแค่ไหนนะครับ ครับตัวนี้นะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เราได้ทำการซื้อขายกับคุณพี่สุวิทย์ นะครับ ไปในราคา หนึ่งล้าน แปดแสน ห้าหมื่น บาทครับ กับการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับ ตัวนี้ทำเป็นระบบราย หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดสิบครับนะครับ เราก็จัดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกังวล ครับ ครับรุ่นแปดนะครับก็ระบบการต่างๆนี่ ลองตักขึ้นน้ำดู ระบบต่างๆนะครับเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับอาทิเช่นรอบเครื่องนะครับรั่วซึม ต่างๆนะครับเราก็ทำการ ตรวจเช็คให้ท่านนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมไปถึงการปรับแต่งระบบ pressure ให้ท่านใหม่ นะครับระบบความร้อนนะครับเคลียร์ให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นล้างหม้อน้ำเช็คระบบ การ แรงแรง แรงของพัดลมนะครับเอาซับบานๆนะพี่น้องเด้อการตรวจเช็คนะครับระบบแรง เป่าของหม้อน้ำพัดลมนะครับก็พูดง่ายก็คือหนึ่งนะครับรอบต้องได้ นะครับแรงลมก็ต้องได้นะครับไม่ใช่ว่ารอบเครื่องได้แต่แรงลมไม่ได้ นะครับมันก็จะทำให้รถของท่านร้อนนะครับก็มันมี หลายๆอย่างนะครับที่ ผสมผสานกันนะครับหรือว่ามันเกี่ยวข้องกัน นะครับก็คือหนึ่งรอบ pressure อ่าไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับก็คือรอบเครื่องได้เท่าไหร่นะครับ pressure ได้ตามสเปคไหมนะครับ pressure กับรอบเครื่องต้อง balance กันนะพี่น้องนะ นะครับไม่ใช่ว่า เราจะเอาแต่ตั้ง pressure แรงนะครับเครื่องไม่ไหว นะครับก็จะเกิดความร้อนขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า เครื่องไหวเหลือเฟือนะครับแต่ pressure ไม่ถึงนะครับก็จะทำให้รถช้านะครับมันก็ พูดยากครับ นะครับนี่เราจะทำการจัดส่งไปยัง จังหวัดมหาสารคามนะครับค่ำคืนนี้ นะครับก็พรุ่งนี้เช้านะครับถึงบ้านคุณลูกค้าตอนเช้าเลย นะครับก็ขอขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็คอย subscribe นะครับกดกระดิ่งคอยคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเราด้วยดีเสมอมานะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมแต่ก็ ตอบมากไม่ได้ตอบมากนะครับเพราะว่าแอดมินของเรานะครับก็มีกันสองคนครับก็คือน้อง คนสวยนะฮะและก็ หนุ่มหล่อ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี นะครับก็ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ อาจารย์โทรมา ครับผม ฮัลโหลครับ อ่ากำลังล่องรถอยู่ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมล่องรถแล้วเดี๋ยวผมโทรหาเด้อ ครับครับได้ครับอาจารย์ครับ ครับครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ศรีจันทร์นะครับ ได้ทำการ จองนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับเราไว้นะครับ ก็อาจารย์ก็สั่งจองผ่านระบบออนไลน์เหมือนกันครับ นี่รถของอาจารย์กำลังอยู่ในห้องระบบห้องทำสีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองระบบรถเสร็จเรียบร้อยก็จะนะครับ ไปตรวจเช็คให้ท่านอาจารย์นะครับ ให้หายคิดถึงถ่ายรูปส่งไลน์ให้ นะครับ นี่ ครับตัวนี้สวิงนิ่มมากครับ ชอบนะครับ รุ่นนี้เป็นสวิงนิ่มมากนะครับ แล้วเราจะมาลองระบบต่างๆ กันกันแบบเต็มร้อยครับนี่ ครับรุ่นนี้จะเร็วตามมือนะครับท่านนะครับ ถ้าเราท่านใดที่มือนิ่มขับแบบเนี่ยถ้าขับแบบนิ่มๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือขับตามมือ อันนี้คือขับตามมือ นะครับ แต่ถ้าขับตามรถครับ นี่อย่างนี้ครับ นี่ครับ คือตามรถก็คือ ระบบของเขาก็คือรองรับนุ่มรอง นะ อ่ะพอครับพอ แต่คลิปเราจะยาว นะครับ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์หลายโครงการนะครับสำหรับเช้านี้ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เราจะทำการ จังหวัดมหาสารคามนะครับตำบล ท่ายางใหญ่บอกครับอำเภอสุมวิสัยนะครับของที่สุวิทย์สายลาด นะคะว่าไงจ้าลองระบบรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ ดีวันนี้มีร่มให้รออยู่
อ๋อวันนี้ นะครับ
นะคะ เน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ซื้อรถขุดจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
เรามีบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงให้นะคะ
ครับ
มีบริการหลังการขาย มีบริการรับประกันสินค้านะคะ
ครับ ครับ
ซื้อขายรถจากเราไปรับประกันกี่เดือน
รับประกันสินค้า หนึ่งเดือนเต็มครับผม
อ่าเหมือนจะเยอะ เยอะหนึ่งเดือนเต็มเยอะนะคะ
หนึ่งเดือนเต็มนี่คือถือว่าเยอะนะครับสำหรับเป็นรถขุดนำเข้า
แล้วก็เป็นมือสองด้วยถูกไหมเรามีรับประกันให้นะคะ
เป็นมือสองครับผมแต่เราไม่รู้ว่าร้านอื่นเขารับประกัน
อ่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ของเรารับประกันสินค้าเราหนึ่งเดือนเต็มนะครับ
รับประกันให้ทุกจุดเลยนะคะโหลดร้อนไม่มีแรงรั่วซึมต่างๆ
ครับ ครับ
ยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะ
อย่างเดียวครับผม
ช่างของเราไปเคลมให้ถึงหน้าหน้าบ้านหน้างานเลยนะคะ
ครับผม
โอเค เบอร์โทรติดต่อจ้า
ศูนย์แปดสอง เก้าหนึ่งเก้า สามเจ็ดสี่แปดครับผม
และ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดนะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่นนึกถึงที่ไหนคะ
คิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์และท่านจะไม่ผิดหวังครับผม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ